รับก็อยู่ในบล็อกโวเนาะ ซึ่ง ใช่ ในไทม์ไลน์นี้ ขอบคุณนะ คือ ก็ขอขอบใจคนที่มาเกิดในโลกนี้ด้วย เพราะไทม์ไลน์นี้ ผมเป็นพระเจ้า พระเจ้าสายใจดีทารุณกรรมซาดิสและแถมโรคจิตอีกต่างหาก โอเค ทำอะไรกันดี ปล่อยคนบนในป่านี่ ป่าหานี่ ป่าหานี่ป่าอะไรไม่รู้ ปล่อยแม่ง แล้วก็ใช่ ผมบอกทารุณกรรมซาดิสมันก็ต้องแบบนี้ ซาดิสสุดๆโอเค มีพวกผีวิญญาณร้าย เวลาคนตายในเมืองนี้จะมีพวกผีวิญญาณร้าย วิญญาณร้าย เวลาคนตาย <laughs> ในโลกนี้มันมีพวกผีวิญญาณร้ายแบบมีวอนเลย เท่าที่ผมจำได้ บัมเรียบร้อย เจอพระเจ้าทารุณกรรมซาดิสเข้าไป เอาพวกผีมันมีการตายด้วยเหรอ ใช่ พวกผีมีการตาย โอเค ถ้าจะทำยังไงถ้า ผมระเบิดทั้งหมดทิ้งแล้วก็ วาง แทนที่ด้วย C4 ไดนาไมต์น้ำเนี่ย C4 น้ำเนี่ย C4 น้ำใช่ เวลาแตะกับน้ำมันจะระเบิด ใช่ มันจะระเบิดทุกที่ที่ติดไฟ ใช่ โอ้ ซาดิสแค่นี้พอไหมนะ น่าจะพอ แล้วก็เตรียมตัว น้ำกรด พืชลาวา แล้วทำให้มันโต <laughs> ทารุณกรรมซาดิสสุดๆ แล้วก็ ใช่ ก็ปล่อยคนไป 2-3 คนนี่แหละ ไปทดลองอาวุธชีวภาพ แล้วก็ 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 ใช่ครับ ผมจะ วางไฟลงไป โอ้สะดวก โอเค ถ้าอยากเล่นสนุกสนุกแบบนี้ก็โหลดบล็อกเวิลด์เนาะ ก็สนุกดีนะ แต่ว่าพวกผีพูดผีปีศาจวิญญาณร้าย พวกผีปีศาจวิญญาณร้ายปล่อยมนุษย์ออกไป ขับไล่ปีศาจ ขับไล่ปีศาจอ่ะ สารจัด โอ้ เยี่ยมไปเลย โอเค ก็ผมอาจจะมาเล่นให้ดูได้แค่นี้ เพราะว่าช่องคนหนึ่งเขาก็มันก็ทำแล้วอ่ะ ก็พระเจ้าอันแสนทารุณกรรมซาดิสก็จบไปเท่านี้ กูคือพระเจ้าแล้วกูก็คือพ่อมึงด้วย เข้าใจไว้นะ กูคือพระเจ้าแล้วกูก็คือพ่อ